เมียเจ้าพ่อตอนที่51จันมีงานถ่ายแบบโฆษณาครั้งแรก มันทำให้เขาตื่นเต้นมาก ขนาดถ่าย ข้างๆร้านของตัวเอง ซึ่งเขาก็จัดฉากและ location มาใหม่ เอาลานจอดรถ ของร้านกาแฟนั้นเป็นที่ถ่ายแบบ ตอนนี้เขาพร้อมที่จะถ่ายแบบแล้ว รู้สึกเกร็งมากๆ ไม่ต้องเกร็งนะน้องจันทำตัวตามสบายเลย ครับ แต่จันก็ยังเกร็งอยู่ดี ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะยากไปหมดสำหรับจัน กว่าจะเข้าที่เข้าทางจันรู้สึกผ่อนคลาย ก็ถึงกับ ไปไม่เป็น เมื่อ เขามาจรัญพอทำงานเสร็จลูกน้อง ก็บอกว่า วันนี้เป็นวันแรกที่จันรับงานและถ่ายอยู่ที่ร้าน เขาจึงมาเพื่อดูเท่านั้นว่าการถ่ายแบบเป็นยังไงบ้าง ดีหรือไม่ดี ใจหนึ่งนึกเป็นห่วงนั่นแหละ แต่พอเห็นจันแล้ว ก็อมยิ้มในใจ จันน่ารักกว่าที่เขาเคยเห็นอาจเป็นเพราะเครื่องสำอางที่ตกแต่งบนใบหน้าที่มันพอเหมาะพอดีกับจัน จันรู้สึกเกร็งมาก เมื่อเขานั่งอยู่ในร้านกาแฟ ถึงจะนั่งอยู่ข้างในไม่ได้มายืนใกล้ๆอยู่บริเวณที่เขาถ่ายแบบ แต่สายตาคมของเขาที่มองมา มันก็ทำให้จันรู้สึกประหม่าและเขินไปหมด หน้าแดงเป็นริ้วๆน้องจันเป็นอะไรหรือเปล่าครับ หน้าแดงๆหรือว่าแดดจะร้อนไป นี่พี่ก็ว่าเลือกถ่ายตอนแดดร่มๆแล้วนะครับ เอ้าช่างแต่งหน้ามาซับหน้าให้น้องหน่อยเร็ว จันเองไม่รู้จะพูดยังไงดีที่เขาหน้าแดงก็เพราะว่า ไอ้แฟนปลอมๆของเขานั่นน่ะมาเล่นจ้องเอาจ้องเอาจริน ถึงกับแอบขำ แหม หมอนี่ จันรู้สึกโมโหเขามากนี่เขาหัวเราะยิ้มเยาะเย้ยแสดงว่าที่เขาจ้องมองนี่ จงใจจะแกล้งกันชัดๆทำให้จัน เลิกสนใจและไม่มองเขาอีกตั้งใจจะถ่ายแบบพยายามไม่มองไปที่เขาเพราะมันก็รู้สึกเขิน ถึงจะรู้สึกว่าเขามองอยู่ก็ตาม การถ่ายแบบเป็นไปอย่างราบรื่น จันได้รับค่าตัวมากโข รู้สึกดีชะมัด เดินกลับมาเข้ามาในร้านเพื่อมาเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาก็เดินตามมา นี่ตามมาทำไมเนี่ย จะเป็นอะไรทำไมถึงตามไม่ได้ล่ะ ก็จะดูว่า ทำไมถึงใส่ชุดแบบนี้ล่ะ ทำไม กระเป๋า ที่หลังก็เลือกให้มันดีกว่านี้หน่อยแล้วกัน รู้จักรักษาภาพพจน์ของฉันไว้ด้วย จันเองก็ไม่เห็นว่าชุดนี้มันจะแปลกประหลาดตรงไหน เสื้อก็แขนยาวกางเกงก็ขายาว เอ๊ะหมอนี่นี่มันยังไง เพียงแต่ว่าชุดนี้มันค่อนข้างที่จะพอดีตัวมากเกินไปเท่านั้น ไม่เห็นจะมีอะไรน่าเกลียดเลย มันก็ดูเหมาะสมดี นี่เขาเป็นบ้าอะไรของเขาเนี่ย แต่แล้วเขาก็เดินรอบๆตัวของจันทำให้จันถึงขมวดคิ้วคุณจะมองอะไรเนี่ย ก็มองนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยพูดแล้วเขาก็มือจับก้นของจันจันถึงกับสะดุ้ง แล้วรีบ ถอยห่างออกจากเขาคุณจะบ้าเหรอไปจับก้นผมทำไม จันถอยห่างดีนะเข้ามาทันด้านในแล้วไม่งั้นคงจะมีคนเห็น ก็จะไม่ให้จับได้ยังไงก็ดูสิ ใส่รัดจนเห็นเป็นก้อนขนาดนั้น คุณ ทำไม ก็ฉันพูดจริงนี่นา เขาพูดแล้วก็หัวเราะทำให้จันเนี่ยถึงกับอายนี่มันน่าเกลียดถึงขนาดนี้เลยเหรอ แล้วจะแก้ไขได้ยังไงในเมื่อแบบก็ถ่ายเสร็จไปแล้ว ก็ไม่เห็นมีใครจะทักจะท้วงเขาสักที หมอนี่นี่พูดเขาเสมอ หมดความมั่นใจเลย จันรู้สึกไม่ดีไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ยังคิดอยู่ หลังจากที่ทีมงานกลับไปแล้วเขาก็ยังครุ่นคิด และเห็นหมอนี่นั่งยิ้มกรุ้มกริ่มไม่ยอมไปไหนสักทีแถมยังดึงเขามานั่งข้างๆทำไมต้องให้นั่งข้างด้วยหรอ ก็เราเป็นแฟนกัน อยากให้คนอื่นรู้หรือไงว่าเป็นแฟนปลอม อยากเป็นคนลวงโลกเหรอ เอาน่า อย่างน้อยๆก็ ไม่มีอะไรเสียหายตรงไหนหรอกในเมื่อคนก็รู้ว่าเราเป็นแฟนกันและอีกอย่างหนึ่งเผื่อมีใครแอบถ่ายอีก จะได้รู้ว่าเราสนิทกันมากแค่ไหน ฉันเบื่อที่จะเลาะกับคุณแม่กับคุณย่าแล้ว เอาน่าให้ความร่วมมือหน่อยไม่นานหรอก ไอ้เรื่องแบบนี้ฉันก็จัดการให้เรียบร้อย แน่นะ แน่สิ เขาพูด ราวกับกระซิบก้มหน้าเข้ามาใกล้ ริมฝีปากเขาอยู่ไม่ไกลจากแก้มของจันเท่าไหร่ทำให้จันเนี่ย ถึงกับ ได้สัมผัสลมหายใจอุ่นๆของเขามันใกล้มากซะจนหัวใจเขาเนี่ยเต้นตุ๊บๆตับๆไปหมด แถมเขายังจับมือของจันอีกด้วย สายตาของเขาที่ยิ้มกรุ้มกริ่ม มันชวนให้นึกไม่ได้ว่าเขาชอบจันจริงๆ แต่นี่มันคงเป็นแค่การแสดง จันได้แต่คิดแบบนั้นเตือนใจตัวเอง ไม่ให้เผลอคิดอะไรกับเขาไปมากกว่านั้น เพราะคนอย่างเขาจะมาชอบจันได้ยังไง เขาไม่ชอบคนอย่างจันไม่ชอบคนจน ไม่ชอบคนที่ ฐานะแตกต่างจากเขาแน่นอน จันรู้ดี เดี๋ยววันนี้ เราต้องไปด้วยกัน ไปไหนอีกล่ะไหนคุณบอกว่าอีก 2-3 วันคุณจะถึงพาผมไปพบแม่กับย่าของคุณไง เฮ้ย เราเป็นแฟนกันใช่ไหม ก็นั่นแหละเป็นแฟนกันมันก็ต้องอยู่ด้วยกัน ไม่งั้นนักข่าวจะสงสัย ไม่ใช่ฉันมาหาป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บได้จะกลับ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม จันพยักหน้าเออออไปกับเขา พยายามซื่อก็ซื่อเสียจริง จรัญยิ้มในใจ จากนั้นก็พา จันออกมาจากร้านซะดื้อๆพามาที่บ้าน แล้วก็มานั่งดูเขาดื่ม จันนี่ถึงกับเซ็งอะไรเนี่ย ยังไม่ทันอะไรเลยเขาก็ดื่มซะแล้ว ทำไมไม่ชอบเหรอไม่พอใจอะไรก็พูดมาสิ ก็เปล่าซะหน่อยผมแค่คิดว่า คุณ ดื่มไวไปหรือเปล่า แล้วคืนนี้คุณไม่ไปดื่มที่อื่นเหรอทำไมถึงดื่มตั้งแต่ตอนนี้เลยล่ะครับ เมื่อพูดมาอย่างนี้จรัญ จึงยิ้มเล็กยิ้มน้อย โดยที่ว่าเขาไม่รู้ตัว ก็ห้ามสิ ฮะ ห้าม ก็ลองห้ามดูสิ บางทีฉันอาจจะไม่ดื่มก็ได้นะ ถ้างั้นคุณก็อย่าเพิ่งดื่มเลย ถ้าอยากจะดื่มจริงๆ ก็รอค่ำๆหน่อยละกัน นั่นอยู่ดีๆเขาทำตามจันซะดื้อๆสั่งเก็บเครื่องดื่มไปซะหมดและกระเถิบเข้ามานั่งข้างๆ ทำให้จันถึงกับตัวเก่ง แถมยังโอบกอดเอวเขาอีกด้วย แน่อะไรมันจะใกล้เกินไปแล้ว นี่ทำไมต้องทำงี้ด้วยเล่าในบ้านคุณคงไม่มีนักข่าวหรอกมั้ง ก็ไม่มีแค่อยากทำทำไมล่ะ เฮ้ยกอดนิดกอดหน่อยไม่ได้หรือไง ก็คุณจะบ้าเหรอเราไม่ใช่แฟนกันจริงๆซะหน่อย ทำไมถึงไม่เข้าใจสักทีเนี่ย ฉันยอมลงทุนถึงขนาดนี้แล้ว ไม่คิดว่าจะให้มันเป็นจริงๆไปมั่งเหรอ อยากจะเสียเปรียบฉันหรือไง หมายความว่ายังไงอ่ะ ก็แล้วแต่ละกัน ถ้าอยากเป็นแฟนหลอกๆก็ตามใจ แต่ฉันบอกเลยก่อนนะว่าฉันไม่ยอมเสียเปรียบใคร ในเมื่อฉันได้ตัวนายมาและแถลงข่าวซะขนาดนั้นฉันก็ควรได้อะไรบ้าง พูดจบ จันก็ถูกดึงเข้าไปสู่ในอ้อมกอดของเขาทั้งสองข้าง เขา ยื่นใบหน้าใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาจันถึงกับหลับตาปี คิดอยู่แล้วแหละว่าเขาต้องจูบเสียงหัวเราะหึ่ๆดังอยู่ขึ้น เหนือศีรษะของเขาก่อนที่ ริมฝีปากจะจรดที่หน้าผาก และจันก็ค่อยลืมตาขึ้นมา เขาจูบบนหน้าผากของจัน จันเองถึงกับโล่งใจ ทำไมกลัวฉันจะจูบยังไง ก็ เปล่าครับ จันเนี่ยหัวใจเต้นโครมครามไปหมดเหมือนจะหลุดออกมาจากอก หมอนี่ทำไมมีเสน่ห์อย่างนี้ มีเสน่ห์เหรอร้าย ไม่เราจะชอบเขาไม่ได้ แต่จะทำยังไงดีเมื่ออยู่กับเขา เขาก็จะทำอย่างนี้อยู่เรื่อย จันเองคิดไม่ตก คราวนั้นตอนที่เขาโมโหเขาก็เกือบจะปล้ำจันที่ลานจอดรถ แต่ทำไมจันถึงไม่เคยโกรธเขาเลย จัน ไม่เข้าใจตัวเอง ความคิดของตัวเองนั้น สับสนไปหมดแต่แวบแรกที่เข้ามาในหัวของจันก็คือ คำแนะนำของน้องกาย ที่ให้กับเขามา เขาก้มหน้าลงต่ำ อายมากที่จริงที่จะทำอะไรซบหน้าลงบนอกของจรัญ จรัญเอง ได้แต่อมยิ้ม และเห็นทีท่าของจัน ต้นอ่อนผ่อนตาม จากนั้นเขาก็ลูบแขนเล็กเบาๆในขณะที่กอดอยู่ ยังไงคืนนี้ค้างที่นี่นะ ฮะ เท่านั้นแหละ จันถึงกับเงยหน้า จังหวะนั้นศีรษะเล็กๆเสยเข้ากับปลายคางใหญ่ๆของเขา ทำให้เขาเนี่ยถึงกับ เจ็บไปเลยทีเดียวเจ็บมากโอ้ย ขอโทษครับเป็นไรหรือเปล่า ความที่เป็นห่วงจันเลยจับปลายคาง เบาๆและดูแผลให้กับเขากลัวว่าจะเกิดริ้วรอยนั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะต้องเสียทรัพย์อีกจันเป็นห่วงข้อนี้มากกว่า หรือว่ากังวลว่า เขาจะเจ็บตัวด้วยซ้ำไป ยอมรับจริงๆแต่อีกฝ่ายก็คิดว่าจันเป็นห่วงเขาอย่างเต็มเปา จึงถึงกับยิ้มไม่หุบ แต่ยิ้มในใจเท่านั้น ก็เจ็บมากแล้วสิ ทำไมต้องตกใจขนาดนั้น โอ้ยจะแตกหรือเปล่าเนี่ย ไม่แตกหรอกครับไม่แตก ยังไงผมทายาให้นะครับ เหมือนนกรู้เมื่อคนของเขานำยำมาวางให้กับจัน จันทายาให้กับเขาอย่างเบามือ ขอโทษจริงๆนะครับคุณอย่าโกรธผมเลยนะผมไม่ได้ตั้งใจ คุณจะให้ผมค้างที่นี่ผมเกรงใจนะครับ จันพูดอย่างซื่อๆแต่จริงๆแล้วก็กลัวนั่นแหละไม่อยากนอนที่นี่เพราะจะตกเป็นเหยื่อของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พิศวาสมากกว่า แต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเหมือนต้องการตัวจันยังไงอย่างนั้น ก็นอนที่นี่แหละ เดี๋ยวก็ต้องไปทำงานตอนเย็นจะกลัวอะไรอีกเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงก็จะเย็นแล้ว โอ้จริงด้วยทำไมเราต้องคิดมากด้วยเนี่ย จันเองนี่ก็บ้าไปแล้วนี่คิดว่าเขาจะปั้มตัวเองกลางวันแสกๆยังไง จันเองแล้วก็ได้ยิ้มออกมาได้สักทีรู้สึกสบายใจโล่งใจบอกไม่ถูก ก็ได้ครับนอนที่นี่ก็ได้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นปลายสายเป็นโอมมันทำให้จันเนี่ย ถึงกับถลึงตามองต้องมองที่เขาพูดแทบทุกคำว่าเขาจะคุยหรือตอบโต้อะไรกับโอมบ้าง คำพูดแต่ละคำของเขาเนี่ยแสนหวานเวลาคุยกับโอมมันทำให้เขาถึงกับหน้างอ แค่นี้แหละเอาไว้เจอกันนะ ถ้าอย่างนั้นเจอกันที่ผับคืนนี้เลยแล้วกันและฉันจะแวะไป ถึงยังไงก็ต้องไปส่งจันอยู่แล้ว แค่นี้นะโอม เมื่อเขาวางสาย เขาก็เห็นจัน ทำหน้างอจ้องตาเขาแป๋ว เอาสิ นี่มันอะไรกันอีกเนี่ยเขาได้แต่คิดในใจ เมื่อกี้จันยังยิ้มดีใจอยู่เลย ไม่ไปนอนเหรอ ทำไมยังนั่งอยู่เนี่ย รู้แล้วนะต้องไล่หรอก นั่นอยู่ดีๆจันก็กระชากเสียงใส่เขา แล้วเดินตุ๊บปั๊บตุ๊บป่อง ไปที่ห้องเอาสิ รู้ด้วยว่าต้องนอนห้องไหน เขาได้แต่ถอนหายใจ เดินตามจันเข้าไปในห้องของตนเอง จันล้มตัวลงนอนแล้วก็พลิกตัวไปพุบพับพุบพับเหมือนจะอยากให้เขาหันมามอง พอเขาหันมามองเห็นจันจ้องเขาอยู่ พอเขาจะเข้าไปหาจันก็นอนหันหลังให้ซะอย่างนั้น เขาจึงนั่งลง บนเตียง และจับที่แขนเบาๆ ดึงร่างเล็ก ให้นอนหงายหันมาคุยกับเขา เป็นอะไร เป็นอะไรก็พูดมางอนใช่หรือเปล่าเนี่ยงอนเรื่องอะไรหรือว่าที่ฉันคุยกับโอม นั่นมีแค่นี้จริงๆ ฮึแล้วก็สะบัดหน้าฮึแล้วก็สะบัดหน้า หันหน้าหันหลังหนีซะอย่างนั้นเขาได้แต่ถอนหายใจ ไม่รู้ว่าจันเป็นอะไรกันแน่อยู่ดีๆก็มีกิริยาขนาดนี้ แต่ก็ช่างเถอะ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้มีงานถ่ายแบบซึ่งไม่เคยทำอาจจะเหนื่อยก็ได้ พอถึงเวลางานจันก็ไปทำงานโดยที่เขาไปส่ง ที่ผับ จันเองก็ยังคงไม่พูดไม่จา ทำหน้างงๆตุ้มป่องตุ้มป่องเอาดินี่งอนของแท้เลย งอนเรื่องอะไรกันเนี่ย จรัญเข้าไปในห้อง VIP ก่อนที่จะเรียกโอมมา โอมได้งานกับพอเขาและจะเริ่มงานในวันนี้เร็วๆนี้ด้วย เขาดีใจมาก กอดขอบคุณ แล้วบอกว่าถ้ามีอะไรเขาจะช่วยเหลือจรัญเต็มที่จะทำงานทุกอย่างที่จรัญให้โอกาสเขา เขาจะทำให้สุดความสามารถ และจันก็เปิดประตูเข้ามาเห็น พอเขาเงยหน้าจันก็สะบัดหน้าเดินออกไป เอาสิ คงจะไม่มีเรื่องนะ พี่จันคงเข้าใจผิดมั้งครับ ช่างเถอะจันไม่ใช่คนคิดมากหรอก อีกอย่างหนึ่งเราก็คุยเรื่องงานไม่คิดมีอย่างอื่น ถ้างั้นคุณจะให้ผมอยู่เป็นเพื่อนไหมครับ ก็ดีนะจะได้คุยเรื่องงานไปด้วย เขาตกลงตามที่ออนบอก กันเอง ทำงานแทบไม่มีสมาธิเลย เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมทำหน้าอย่างนั้นโต้ถามเมื่อเห็นสีหน้าของจันไม่ดีเลย ไม่มีอะไรครับ ผมแค่รู้สึกไม่ค่อยดีปวดหัวนิดหน่อย ถ้างั้นก็ไปพัก หลังร้านเถอะทางนี้พี่ดูแลเองได้ ครับ แต่ผมจะไปเช็คสต็อกมากกว่านะครับผมไม่ได้ไปพักหรอก จันเอ่ยขึ้น เข้าไปในห้อง เพื่อเช็คสต็อกสินค้าและไวน์เครื่องดื่มต่างๆดูว่าขาดเหลือมากเท่าไหร่ จิตใจเลื่อนลอย อยากจะร้องไห้ทำไมเขาถึงอยากรู้สึกอย่างนี้ยิ่งเห็นโอมกับจรัญกอดกันมันทำให้เขารู้สึกว่ากำลังสูญเสียอะไรบางอย่างไป กำลังสูญเสียเขางั้นเหรอ ทำไมถึงคิดอย่างนั้นเขาและจรัญไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อยทุกอย่างก็เป็นแค่เรื่องสมมุติทั้งนั้น ขณะที่จันกำลังออกมาจากห้องสต็อก ก็เดินเข้ากับจรัญ เป็นอะไรทำไมทำหน้าอย่างนั้นไม่สบายหรือเปล่า เห็นโตว่าปวดหัว คำพูดที่นุ่มนวล และการกระทำที่แสนจะอ่อนโยนมันทำให้จันโผล่เข้ากอดเขา น้ำตาไหลออกมา ปวดหัวมากเหรอถึงกับร้องไห้เลย จันพยักหน้า ความรู้สึกที่กลัวจะสูญเสียเขาไป นี่เขากำลังหลงรักชายคนนี้แล้วเหรอ จะทำยังไงดี ถ้าเกิดวันหนึ่งต้องเสียเขาไปจริงๆจันร้องไห้หนักมันทำให้จรัญรู้สึกไม่ดีเลยเพราะกลัวว่าจันจะเป็นอะไรเขาจึงตัดสินใจอุ้มจันออกมาจากผับ โตเองเมื่อเห็นว่าจรัญ อุ้มลูกน้องของเขามาจึงวิ่งตามมีอะไรหรือเปล่าครับจันเป็นอะไรมากไหม ไม่รู้ครับผมต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาลคุณโตครับไม่เป็นไรครับผมดูแลทางนี้เอง โตพูดจากนั้น จันก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล จันรู้สึกอายๆเพราะตนเองไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย หมอตรวจอย่างละเอียดถี่ถ้วนและจ้องหน้าของเขา พอออกมาจากห้องตรวจเขาเจอกับจรัญจรัญก็หัวเสียใส่หมอซะเป็นการใหญ่ จะไม่เป็นอะไรได้ยังไงเมื่อจันร้องไห้ซะใหญ่โตขนาดนั้น เขาไม่เชื่อที่หมอพูด และถ้าหมอตรวจผิดแล้วก็ เขาจะสั่งฟ้องทั้งโรงพยาบาลทำให้หมอคนอื่นๆ ต้องพาจันไปตรวจอีกรอบหนึ่งผลปรากฏก็เหมือนเดิมแต่เขาก็จะบอกว่าจันอ่อนเพลียและพักผ่อนน้อยนั่นแหละอาการของจรัญถึงได้สงบลงต้องมีอาการอะไรสักอย่างหนึ่งไม่อย่างนั้นพวกเขาไม่รอดแน่มีหวังโดนฟ้องกันหมด จันเองได้แต่ยิ้มเจือนๆสงสารหมอก็สงสารหมอจะบอกว่าตนเองไม่เป็นไรต่อหน้าจรัญบอกจรัญก็ไม่ได้ แทนที่หมอจะซวยเขาก็จะซวยไปด้วยอีกคราวนี้แหละพากันซวยทั้งกอง เขาประคองจันขึ้นมาบนรถ ถ้าเป็นอะไรอีกก็บอก อย่าให้เป็นอะไรมากเข้าใจไหมเขาพูดพร้อมกับจับแก้มเล็กๆทั้งสองข้าง และก็จูบหน้าผากเบาๆแบบที่เคยทำ นั่นแหละ ยิ่งทำอย่างนี้มันทำให้เขา จดจำและ คิดถึงและรู้สึก อะไรหลายๆอย่างกับเขามากขึ้นไปอีก ถ้าเขาไม่ได้เจอกันจริงๆเขาจะลืมภาพนี้ได้อย่างไรจะลืมชายที่อยู่ตรงหน้านี้ได้เหรอ ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ด้วยมาทำให้ตนเองรู้สึกดี อีกไม่นานเขาคงไป จันเริ่มร้องไห้อีกมันทำให้เขาเนี่ย ถึงกับใจไม่ดีเป็นอะไรปวดหัวอีกเหรอ ไอ้หมอพวกนี้สงสัยฉันต้องเอาจริง อย่าเลย ผมแค่ไม่สบายใจเท่านั้น มีเรื่องอะไร ก็พูดมาสิ บอกไม่ได้หรอก มีเรื่องอะไรที่บอกไม่ได้ จันมองใบหน้าของเขาแล้วก็ก้มต่ำใจพูดยังไงว่าอยากได้เขาเป็นผัว